ครับท่านผู้ชมครับเรื่องของแม่และเด็กไม่ใช่เรื่องที่ไม่สำคัญเลยนะสำคัญมากๆเลยฮะเพราะว่าแม่ต้องสมบูรณ์ลูกต้องแข็งแรงนะฮะเพราะฉะนั้นทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนมจึงจัดงานนี้ขึ้นมางานอะไรบ้างครับฟังจากคนนี้ครับ
ค่ะชื่อปฐมพรอุดานนท์ค่ะเป็นนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการปฏิบัติงานที่กลุ่มงานพัฒนา คุณภาพและรูปแบบบริการจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนมค่ะค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็เป็นงานมหกรรม ในเรื่องของการสร้างภาคีเข้มแข็งร่วมแรงพัฒนางานอนามัยแม่และเด็กจังหวัดนครพนมค่ะ เดินชมนิทรรศการต่างๆนะคะที่แต่ละคปสอได้จัดมานำเสนอผลการดำเนินงาน ของปี 2555 นะคะ
ครับที่จริงแล้วเนี่ยอยู่ไกลๆนครพนมก็จะมีอะไรดีครับนี่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนาวัวอำเภอนาว่านะครับวันนี้ครับเขามานำเสนอในเรื่องของปลาร้าทรงเครื่องแต่ต้องมีสารไอโอดีนด้วยนะไงครับท่านผู้ชมเราจะมาดูว่าปลาร้าบองเนี่ยนะฮะ เขาเสริมไอโอดีนยังไงครับแม่น่ากินจังเลยนะครับเหมาะสำหรับกินกับข้าวเหนียวแล้วคะ นี่มีจำหน่ายไหมคะ มีนะครับไปซื้อได้ที่ไหนคะเนี่ย
ซื้อได้ที่โรงเรียน
โรงเรียนชุมชนนาวัวนะขอเข้าไปลึกหน่อยนะคะจากนาว่าเนี่ยมาที่ศรีสงครามนะฮะโรงพยาบาลศรีสงครามถือว่ามีชื่อเสียงเลยทีเดียวนะและวันนี้เขาก็นำเสนออาหารที่เป็นประโยชน์มากครับ ผมฟังดูก่อนที่จะมาถ่ายทำเนี่ยบอกว่าเขามีละเอียดมัสยาเป็นยังไงเนี่ยน่าสนใจนะฮะต้องไปฟังคุณพี่ที่เห็นอยู่ในภาพยิ้มสวยๆนะฮะอธิบายให้ฟังว่าอาหารเสริมไอโอดีนวันนี้มีอะไรบ้าง
จิรดาน้อยนางเป็นพยาบาลวิชาชีพจากโรงพยาบาลศรีสงครามค่ะวันนี้มานำเสนออาหารที่มีสารไอโอดีนซึ่งของเรามี ละเอียดมัสยาก็คือปลาแห้งป่นของเรานี่เองนะคะแต่ว่าใส่สารไอโอดีนเมนูที่สองก็คือ สาวน้อยลุยสวนก็คือยำสลัดบ้านเรานะคะแต่ว่ามีสารไอโอดีนเมนูที่สามคือ ตำโคกแตกก็คือส้มตำบ้านเราแต่ว่าใส่สารไอโอดีนตำอร่อยมากจนโคกแตกไม่สามารถใช้โคกดินได้ต้องใช้โคกไม้ค่ะ
การที่เราจะทำให้สุขภาพร่างกายแม่และเด็กนี่สมบูรณ์ไม่ได้หมายความว่าต้องกินยาเสริมอย่างนั้นอย่างนี้ครับอาหารนี่แหละสำคัญที่สุดใช่ไหมคะ เดี๋ยวสักครู่เราจะไปร่วมพิธีเปิดครับใครมาเป็นประธานวันนี้คะ
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะผู้ที่มาเป็นประธานในงานมหกรรมของเราก็คืออาจารย์นายแพทย์ดนัยทีวันดาค่ะท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมสุขภาพจากกรมอนามัยค่ะ ขณะนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะคะในโอกาสนี้ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานที่แท่นพิธีบนเวทีค่ะเพื่อที่จะได้รับฟังคำกล่าวรายงานจากคุณกุสุมาสุวรรณโมรารักษาการหัวหน้างานส่งเสริมสุขภาพสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนมขอเรียนเชิญค่ะ
2552 ถึง 2554 การฝากครรภ์ครบ 4 ครั้งตามเกณฑ์ มีแนวโน้มลดลง คือร้อยละ 77.77 76.85 และ 76.10
จะมีการดำเนินงานให้มีการส่งเสริม อนามัยแม่และเด็ก และการควบคุมโรคขาดสารไอโอดีน ซึ่งเป็นงานที่จะต้องขับเคลื่อน และบูรณาการงานไปพร้อมๆกันกับ มีโอกาสในเรื่องของการที่จะจัดระบบของการเฝ้าระวัง ภาวะการขาดสารไอโอดีนในหญิงตั้งครรภ์ เพื่อป้องกันแรกเกิดน้ำหนักต่ำกว่า 200 กรัม แล้วก็ภาวะพร่องไทรอยด์ฮอร์โมนในเด็กทารกแรกเกิดด้วย ซึ่งปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาทางด้านสาธารณสุข และก็มีตัวชี้วัดที่มีความสำคัญที่จะต้องทำให้กิจกรรมงานด้านอนามัยแม่และเด็กนี้ ดียิ่งขึ้นใน